สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชม ลูกนกเขาใหญ่สายต่อดิน สายต่อเพนียดนะครับ ที่ผมเลือกเก็บไว้เลี้ยงเอง เอาไว้ฝึกเป็นนกต่อ ปีหน้านะครับ ผมก็มีอยู่สองตัวนะครับ ไปดูเลยครับผม ตัวแรกก็เป็นตัวนี้นะครับผม นี่เลยครับ ตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะครับผม ซึ่งนกสองตัวนี้ก็เป็นคู่เกิดกันนะครับผมเป็นพี่น้องกัน เกิดชุดเดียวกัน พ่อแม่เดียวกันนะครับผมเป็นนกที่เกิดจากบ้านผมเอง ผมได้ผสมเองนะครับสองตัวนี้ พ่อของเขาก็คือเจ้าดอลล่าร์นะครับ เจ้าดอลล่าร์เป็นทั้งนกต่อดิน และนกต่อเพนียดในตัวเดียวกันนะครับผมก็เชิญไปรับชม คลิปการต่อของเจ้าดอลล่าร์ก่อนได้เลยนะครับผมไปดูการต่อดินก่อนเลยนะครับผม ละ ต่อมาก็เป็นการต่อเพนียดนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ พี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้จะใช่หลิวไหมนะครับนี่มาข้างหลังนะครับกลับจับแล้ว คูแล้วครับตอนนี้คูแล้ว ป่าเอาคูนะครับดอลลาร์เอาคูแล้วครับ กล้องมันมืดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเพราะว่าค่ำแล้ว คูแล้วครับคูแล้วโอ้คูคูทนมากเลยครับนกป่า อ้าวเหมือนจะเหยียบครับ เฮ้ย เพนียดลั่นแล้วครับพี่น้อง เก็บวันนี้เจ้าดอลลาร์เก็บได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือครับแต้มนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช่หลิวตันไหมนะครับ โหดิ้นแล้วครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับไม่พลาดครับดอลลาร์จัดให้ นกต่อดินนะครับนี่เห็นไหมครับนี่หลัก เชือกผูกขาก็ติดอยู่กับขานะครับ นี่นะครับเชือกผูกขา โอ้โหไม่พลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพ่อพันธุ์ของผมนะครับเจ้าดอลลาร์นะครับเป็นพ่อของนกสองตัวนี้นะครับ ส่วนแม่เขาคือ ชื่อว่ากังวานไพนะครับเป็นนกต่อดิน เป็นลูกห้าสิบมาเลห้าสิบสายต่อดินไทยภาคใต้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสองตัวนี้สำหรับประวัติพ่อแม่พันธุ์นะครับต่อมามาดูรายละเอียดลูกนกกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวพี่นะครับผม รหัสห่วงขาก็คือ ดี แอล ศูนย์ สาม พี เอ็ม นะครับผม ก็ไม่เปรียวมากนะครับถือว่านกเชื่องอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ ผมได้แยกขึ้นมาจากกรงรวมได้ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม ผมกะว่าจะฝึกต่อดินนะครับสองตัวนี้ นี่ครับอีกตัว ผมทำการเช็คเพศดูนะครับคร่าวๆก็คือ น่าจะเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าผมจับตะเกียบดูนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะชิดแล้วก็แข็งนะครับผมลักษณะตัว ก็เหมือนตัวผู้เป๊ะๆเลยนะครับอันนี้เป็นตัวน้องนะครับผมรหัสห่วงขาก็คือ ดี แอล ศูนย์ สี่ พี เอ็ม นะครับผม ลูกนกสองตัวนี้ จะรหัสห่วงขา คล้ายๆกันนะครับ ผิดกันแค่ศูนย์ สามกับศูนย์ สี่เพราะว่าเป็นพ่อแม่เดียวกันนะครับผมเป็นห่วงขาสีฟ้าทั้งคู่นะครับผม ถ่ายแบบนี้คงจะ ดูยากนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงมาถ่ายข้างล่างนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เอาลูกนกลงมาทั้งสองตัวแล้วนะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นตัวพี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับห่วงขา จะสีฟ้านะครับผม นกก็เชื่องเชื่องนะครับไม่ดิ้นมากสักเท่าไหร่นะครับก็ เพราะว่าผมเลี้ยงไว้ใกล้ๆคนนะครับ นี่ครับแต่ก่อนอยู่กรงรวมกรงนี้นะครับผมกรงอนุบาลลูกนกนะครับพอกินอาหารดีแล้วก็เอามาใส่กรงเดียวนะครับผมให้ดูกันชัดๆครับ สร้อยกำลังเริ่มขึ้นนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวพี่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ตัวน้องนะครับเห็นไหมครับห่วงขาสีฟ้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวนี้รหัสศูนย์สามตัวนี้ศูนย์สี่นะครับเมื่อก่อนก็อยู่ในกรงรวมกรงเดียวกันนะครับ นี่เลยครับผมก็ทรงเท่ๆนะครับก็ถือว่าเชื่องทั้งคู่นะครับไม่ดิ้นนะครับผม แล้วอีกอย่างเมื่อแยกออกจากกรงรวมแล้วผมก็ไปห้อยในสถานที่คนเดินผ่านทุกวันนะครับเพราะว่าผมเปิดประตูบ้านก็ต้องผ่านทุกวันอยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม ลักษณะตัวก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับผม ผมลองดูแล้วครับ ไม่แน่นอนสักครั้งนะครับผมเลยไม่กล้าพูดนะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คิดว่าเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับผมเพราะว่าลักษณะตัวผู้อยู่นะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นลูกนกในฟาร์มของผมเองนะครับสองตัวนี้ คิดว่าจะฝึกต่อดินทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าถ้าต่อดินแล้วมีเชือกผูกขาแล้วเอาต่อเพนียดด้วยก็ได้นะครับผมแต่ว่านกต่อเพนียดจะเอามาผูกขาต่อดินด้วยไม่ได้นะครับผม สองตัวนี้ผมก็จะ ฝึกให้ทุกท่านได้ดูตั้งแต่เริ่มผูกขาจนเป็นต่อเลยนะครับแล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นต่อดินหรือไม่เป็นต่อดินนะครับ ต่อให้พ่อเก่งขนาดไหน ลูกก็ อาจจะไม่เก่งเหมือนพ่อก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะ ตามพ่อนะครับตามสายเลือดของเขานะครับผม นกต่อดินนะครับผมก็ฝึกยาก พอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องสายเลือดเรื่องพันธุกรรมก็มีผล มากนะครับผม ก็กินอาหารนะครับเชื่องๆครับผม เดี๋ยวอีกไม่นาน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับผมก็จะผูกขานะครับผม ใส่สายหน้าทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิป นะครับ ตอนผูกขาจะ นับเป็นการฝึกนกเขาใหญ่ต่อดิน อี พี หนึ่งนะครับหรือว่าตอนที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าจะเอาตัวไหนฝึกนะครับผมก็ สองตัวนี้เลยนะครับก็จะผูกขาทิ้งไว้ทั้งคู่นะครับถึงเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็สามารถฝึกได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับมารับชมลายตัวกันชัดๆครับอีกครั้ง นี่นะครับผมเจ้าดอลล่าจูเนียร์นะครับดอลลาร์น้อยนะครับผม พ่อเขาก็เป็นนกตัวรักของผมนะครับก็ใช้งาน มาเยอะมากนะครับหลายๆท่านก็อาจจะรู้นะครับหลายๆท่านที่ติดตามผม มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็สามารถไป ย้อนดูผลงานเก่าๆได้นะครับเมื่อ ต้นปีก็มีนะครับหรือว่าปีที่แล้วก็เยอะนะครับผม ก็ออกงานด้วยกันหลายงานนะครับต่อติดหลายตัวนะครับผมก็ไปจับนกดีๆให้ คนที่ ต่อเพนียดไม่เข้าหรือว่าเอานกต่อตัวอื่นต่อไม่ได้นะครับก็ไปจับให้เยอะนะครับหลายตัวอยู่นะครับไป ตามต่ออยู่หลายอำเภอนะครับผม ก็มีคลิปตามต่อมีคลิปออกต่อสนุกๆนะครับผม สำหรับพ่อเขานะครับตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อเขา เจ้าดอลล่าร์นะครับลูกรักของผมก็ไม่ได้ออกต่อเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่ในกรงผสมนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ขุนพลฤดูกาลหน้านะครับหรือว่าปีหน้า สองตัวนี้ก็จะฝึกต่อดินนะครับผม กับต่อเพนียดด้วยแล้วก็จะฝึกให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยๆกันนะครับผม แล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นต่อหรือไม่เป็นต่อนะครับผม ก่อนนี้เลยนะครับทุกท่านสองตัวนี้เป็นลูกนกในฟาร์มของผมเองเป็นลูกนกสายต่อดินสายต่อเพนียดนะครับเป็นลูกของเจ้าดอลล่า กับ แม่กังวานไพนะครับเป็นลูกนก ห้าสิบมาเลห้าสิบสายต่อดินประเทศไทยนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับก็มารอลุ้นด้วยกันนะครับ มารอลุ้นรอชมว่า จะฝึกเป็นนกต่อดินได้ไหมนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับสองตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับผม เดี๋ยวผม ตั้งชื่อได้เมื่อไหร่ผมจะมาแจ้งพี่น้องอีกครั้งนะครับผม นี่เลยครับ สองตัวนี้ จะฝึกให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกันเลยนะครับผมจะ ถ่ายลง YouTube ถ่ายคลิปวิดีโอ ทุกขั้นตอนการฝึกเลยนะครับผม ก็มารอชมกันนะครับผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านเหมือนเดิมนะครับผมกับผมคนเดิม วันนี้ก็มาถ่ายให้ชม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกนกเขาใหญ่สายต่อดินสายต่อเพนียดที่จะฝึกเป็นนกต่อปีหน้านะครับผม ก็โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้าน ได้ทำคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube มาร์คไทบ้านต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมผมนะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม